ความปลอดภัยและการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบครับขอบคุณครับท่านประธานกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนครับขอเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาด้วยการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างความปลอดภัยและการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอย่างเป็นระบบครับท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ประสบภัยจากเหตุตึกถล่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนครับที่ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย เหตุการณ์ตึกถล่มนี้ได้สร้างความไม่มั่นใจกับโครงการของภาครัฐเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายครั้งและเป็นโครงการของภาครัฐเกือบทั้งหมดครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเปิดสไลด์เพื่อฉายภาพให้เห็นเหตุการณ์นะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ระลึกถึงสักเล็กน้อยครับเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆอย่างเช่นที่วันแบงคอกนะครับที่มีนั่งร้านถล่มหรือแม้กระทั่งเรื่องของตึกพระรามเก้าที่ทรุดตัวลงมีเรื่องของคานปูนของพระรามสองนะครับรวมถึงเรื่องของคานทางด่วนที่ถล่มของพระรามสองเช่นเดียวกันรวมไปถึงสะพานถล่มของลาดกระบังครับท่านประธาน เหตุการณ์เหล่านี้ตอกย้ำว่าที่ผ่านมามีอุบัติเหตุจากการก่อสร้างเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำเลยก็คือการถอดบทเรียนและหาทางแก้ไขอุบัติเหตุจากการก่อสร้างเหล่านั้นอย่างจริงจังครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งแสน กรณีโดยมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันที่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเยอะที่สุดในบรรดาอุบัติเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันถ้าดูจากความเสียหายนะครับกว่า หกร้อย เคสที่มีการเสียชีวิตนั้นต้องบอกว่า ยี่สิบเก้า เคส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเคสที่เกิดจากการก่อสร้างเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าการก่อสร้างเป็นเหตุที่ทำให้มีการเสียชีวิตได้เกิดอุบัติเหตุได้บ่อยในขณะเดียวกันก็มีความรุนแรงในระดับการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตได้สูงที่สุดมากกว่าอุบัติเหตุจากสาเหตุอื่นๆก็ตาม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมได้มีการยื่นญัตตินี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขอตั้งกรรมาธิการซึ่งผ่านมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหาคิวเข้ามาได้นะครับแต่ก็โชคดีครับที่ว่าสภาแห่งนี้ได้เห็นถึงความสำคัญกับการก่อสร้างอีกครั้งหนึ่งและให้โอกาสผมได้เสนอญัตติด่วนด้วยวาจาโดยญัตติด่วนของผมนี้ขออนุญาตแบ่งปัญหาของการก่อสร้างออกเป็นห้าประเด็นใหญ่ๆครับท่านประธานครับประเด็นที่หนึ่งครับคือเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างครับคือการกำกับกระบวนการการก่อสร้างให้มันถูกต้องเพื่อให้ได้งานที่ปลอดภัยและมีคุณภาพครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์สักเล็กน้อยครับ อีกภาพหนึ่งครับภาพเหตุการณ์ครับ อยากให้เห็นว่านี่เป็นเหตุการณ์อย่างเช่นล่าสุดที่ถนนวิภาวดีนะครับที่มีประชาชนเดินตกลงไปนะครับรวมถึงอีกภาพหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งครับ เหตุการณ์ถนนยุบนะครับที่นนทบุรีและรวมไปถึงเหตุการณ์ล่าสุดอย่างของเราที่ตึกถล่มที่จตุจักรครับ ไอ้ตัวกรณีตึกถล่มที่จตุจักรเนี่ยมันสะท้อนถึงมาตรฐานการก่อสร้างครับเพราะต้องไม่ลืมว่าตึกตึกนี้เป็นตึกเดียวในประเทศไทยที่มีการถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับการที่จะอ้างว่าเป็นเพราะแผ่นดินไหวทำให้มีเกิดปัญหาอุบัติเหตุเนี่ยผมจึงมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยอมรับได้มากขนาดนั้นกับโครงการใหม่ของภาครัฐที่มีการก่อสร้างทั้งที่จริงแล้วควรมีการก่อสร้างให้มีความแข็งแรงมากกว่านี้แต่กลับปล่อยให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้เพราะงั้นครับผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของมาตรฐานการ กำกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยและรวมถึงกระทั่งเรื่องของมาตรฐานการก่อสร้างครับซึ่งปัจจัยที่มีผลกระทบต่อมาตรฐานการก่อสร้างก็มีด้วยกันหลายสาเหตุด้วยกันครับท่านประธานครับมีทั้งเรื่องของปัญหาวัสดุการก่อสร้างมีเรื่องของปัญหาวิธีการสร้างที่อาจจะผิดพลาดทำให้เกิดการเสี่ยงในเรื่องของการที่พังตัวไวขึ้นเรื่องของการกำกับการควบคุมงานที่อาจจะไม่ต่อเนื่องเรื่องของการตรวจคุณภาพงานที่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเรื่องของปัญหาองค์ความรู้ ปัญหาเรื่องของประสบการณ์ของบุคลากรหน้างาน การขาดการอบรม แม้กระทั่งการจัดทำงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐเองก็ดีในโครงการก่อสร้างเรื่องของราคากลางที่อาจจะไม่ได้แปรผันตรงกับเรื่องของความซับซ้อน ความยาก ความเสี่ยงของงานที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งปัญหาเรื่องของการฟันราคากลางเกิดขึ้นที่มีการฟันราคาทำราคาต่ำเกินไป ก็อาจจะทำให้โครงการเหล่านั้นมีปัญหาได้ ท่านประธานครับ ถ้าเกิดใครที่เรียนหลักสูตรเรื่องของการบริหารโครงการด้านการก่อสร้างมาเนี่ยก็จะพอเข้าใจหรือรู้จักเรื่องของ Project Management Triangle หรือว่าสามเหลี่ยม Time Cost Quality ซึ่งเป็นการแสดงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเวลาค่าใช้จ่ายและเรื่องของคุณภาพ คุณไม่มีทางครับที่จะสร้างอาคารที่ราคาถูกเร็ว แล้วก็ดีได้ในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างมันต้องมีการแลกกันครับ ถ้าคุณต้องการทำให้ราคาถูกลงนานขึ้น หรือคุณภาพของงานที่แย่ลง แน่นอนครับคุณก็ต้องแลกกับระยะเวลาในการทำงานที่มันนั่นแหละครับ จึงเป็นปัญหา ถ้าภาครัฐยังมีมุมมองในการที่จะสร้างโครงการโดยเน้นเพียงแค่การแข่งขันเพียงด้านของราคาเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ดูเรื่องของศักยภาพของผู้รับจ้างมากเพียงพอ สุดท้ายปัญหาก็จะกลับมากระทบในเรื่องของเวลาและก็คุณภาพของงานได้อยู่ดีครับครับความเสี่ยงจากอุบัติเหตุครับถ้ามองง่ายๆครับมี ห้า อย่างด้วยกันครับ คนของงานสถานที่แล้วก็ปัจจัยภายนอกครับท่านประธานครับ คนอาจจะเกิดจากความประมาทของจากวัสดุที่มีคุณภาพ งานงานที่มีความซับซ้อน สถานที่เช่นทำงานในที่สูงเกินไปที่แคบที่มืดเกินไป หรืออันสุดท้ายก็คือปัจจัยภายนอก ซึ่งก็คือภัยธรรมชาตินั่นเอง ผมอยากยกตัวอย่างอีกสไลด์หนึ่งครับท่านประธานครับ ก็คือไซต์งานสภาพไซต์งานก่อสร้างสไตล์การทำงานแบบไทยๆเราเมื่อเทียบกับของต่างประเทศครับ อีกภาพหนึ่งไปต่อได้เลยครับ มีหลายภาพครับที่ทำให้เห็นว่าการก่อสร้างของประเทศไทยนั้น ยังมีระบบมาตรฐานความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าต่ำกว่าต่างประเทศอยู่เยอะมากครับ เพราะที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคยมีการกำกับเรื่องของความปลอดภัยนี้เลยครับ ที่สำคัญครับ หลายครั้งเมื่อมีการเกิดอุบัติเหตุแล้ว มุมมองของไทยเราคือการพยายามที่จะหาคนผิด หรือการกระทั่งการปิดข่าว เพื่อให้เรื่องมันจบแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปครับ แต่ไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังและถอดบทเรียนว่าแท้ที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น และนำปัญหาเหล่านั้นมาจัดการความเสี่ยงต่างๆ เพื่อที่จะลดการเกิดอุบัติเหตุในอนาคต การจัดการความเสี่ยงหรือว่า risk management ก็มีด้วยกันหลายวิธีครับท่านประธานครับหนึ่งก็คือ risk avoidance คือการเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆ หรือ สอง คือการ risk mitigation คือการลดความเสี่ยงอย่างเช่นการใส่อุปกรณ์ พี พี อี การติดป้ายเตือนการอบรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งอย่างในประเทศอังกฤษเองก็มีการเสนอในการใช้ blacklist ครับเพื่อที่จะแบนผู้รับจ้างที่นะครับเพื่อให้ออกจากระบบไปเพื่อที่เราใช้เหลือคนอื่นแทน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจอยู่ ซึ่งต่างประเทศก็มีการทำอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าปัญหาอาจจะแก้ไม่ได้หมดนัก ถ้าเกิดเรายังมุมมอง ถ้าเรายังมีมุมมองแค่ว่าเราจะแบนแค่ผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาเพียงแค่อย่างเดียว เพราะการก่อสร้างต้องบอกว่ามีหลาย stakeholder ครับ มีตั้งแต่คนออกแบบ คนคุมงาน บริษัทที่ปรึกษา บริษัท supplier stakeholder เหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ต้องมีการได้รับการถูกประเมินด้วยเช่นเดียวกัน และต้องมีการทำ blacklist ด้วยเช่นเดียวกันครับท่านประธาน อย่างเหตุการณ์ตึกถล่มที่ผ่านมา มีแต่คนตั้งคำถามถึงผู้ประกอบการผู้รับเหมา แต่ผมถามกลับกันว่าเราได้ถามหรือเปล่าว่าคนคุมงานที่เราจ่ายเงิน ไม่ใช่จำนวนน้อยๆในการจ้างเขาคุมงานนั้น เขาอยู่ไหนในสายงานนี้ เขาได้มีการกำกับควบคุมมากน้อยหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยมีการถามนะครับ และที่ที่ผ่านมาการสแกนนิ้วต่างๆของผู้คุมงานก็ไม่เคยมี เหตุการณ์ถล่มที่ลาดกระบังเองก็ไม่มีนะครับ เราก็ยังให้มาเจอตัวคนคุมงานเลยแม้แต่น้อย แต่คำถามก็คือเขาถูกจ้างให้มาควบคุมงานไม่ใช่หรือครับ อีกงานหนึ่งครับท่านประธานครับที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการทำ accident investigation โดย third party ให้เข้ามาในการที่จะมาดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็ถอดบทเรียน เพราะมันจะทำให้เกิดกลไกในการที่จะทำให้เรานำไปพัฒนาวิธีการต่างๆ ได้ในอนาคตในการที่จะเสริมสร้างความปลอดภัยให้เราได้ในอนาคตครับ ประเด็นที่สามครับท่านประธานครับคือเรื่องของมาตรการการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการก่อสร้างครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าการเยียวยาอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างโดยตรงหรือความปลอดภัยโดยตรง แต่ผมก็ต้องบอกว่านี่เป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ เพราะว่าผู้เสียชีวิตจากการก่อสร้างหลาย ๆ ครั้งไม่ใช่เป็นแค่แรงงานผู้ที่ก่อสร้างเท่านั้น แต่ยังเป็นพี่น้องประชาชนที่อาจจะเดินผ่านทางด้วย ในส่วนของประชาชนนั้นยังมีปัญหาอยู่ครับ เนื่องจากว่ากฎหมายก็ปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องไปเดินหน้าสู้ฟ้องร้องกับผู้รับจ้างต่างๆ เพื่อเรียกร้องค่าความเสียหายเอง แต่เนื่องจากกระบวนการที่มีความยืดยาวทำให้หลาย ๆ ครั้งนั้น พี่น้องประชาชนหลาย ๆ คน เรียกได้ว่าถูกบีบให้ต้องยอมรับกับเงินชดเชยเงินเยียวยาจากผู้ประกอบการเหล่านี้แทน นะครับ จึงต้องมีความจำเป็นที่ว่าในกรรมาธิการในญัตติของเราถึงต้องมีการศึกษาเรื่องของการชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบด้วยเช่นเดียวกัน ในประเด็นที่สี่ครับคือเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้รับจ้างครับการจะได้ผู้รับจ้างที่มีประสิทธิภาพ หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่การคัดเลือกผู้รับจ้างครับและนี่คือสารตั้งต้นหลักที่ทำให้เราจะได้มาตรฐานและได้ความปลอดภัยที่เหมาะสมครับต้องบอกว่าธุรกิจการก่อสร้างในเมืองไทยครับใครก็เป็นได้ครับใครก็มีธุรกิจบริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ครับเรียกได้ว่าไม่มี barriers to entry ครับณวันนี้คุณเดินไปที่กรมพัฒน์ขอจดจัดตั้งบริษัทรับเหมาคุณเป็นได้แล้วครับจากข้อมูลของกรมพัฒน์มีบริษัทรับเหมากว่าหนึ่งแสนรายนะครับในเมืองไทย ซึ่งคุณไม่ต้องใช้ license คุณไม่จำเป็นต้องมีวิศวะ ไม่จำเป็นต้องมีสถาปัตย์ไม่จำเป็นต้องมีคนงานอะไรเลยในการที่จะ register ในการที่คุณจะบอกว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างครับท่านประธานครับใครอยากลองทำทำได้หมด วันนี้อายุ สิบแปด มาไปเปิดบริษัทปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็ไปประมูลงานภาครัฐก็ทำได้ครับ เพราะบาง ที โอ อาร์ ของภาครัฐก็เปิดกว้างมากพอให้สามารถเข้ามาผ่านช่องทางเรื่องของการประมูลอาคารต่างๆ เราถึงเห็นได้ว่าหลังๆเนี่ยบริษัทจีนจะโฟกัสที่เรื่องของอาคารงานอาคารเป็นงานสำคัญ เพราะเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มีการใช้เด็กในปริมาณมากนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าวิธีการมองที่เรามองว่าการประมูลงานและต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นเรื่องที่ดี จริง ๆ แล้วเราควรต้อง flag ไว้ครับว่าโครงการเหล่านี้มีความเสี่ยงที่จะคุณภาพมีปัญหา หรือมีความเสี่ยงที่อาจจะทำได้ไม่ตรงตามเป้าจนกระทั่งมีเรื่องของการทิ้งงานหรือการบริหารการเงินที่มีความผิดพลาดได้ครับท่านประธานครับ ผลักดันอุตสาหกรรมการก่อสร้างและการยกระดับศักยภาพผู้รับจ้างครับท่านประธานครับ ซึ่งก็บอกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่ที่สุดและก็ขาดการโฟกัสของรัฐบาลมากที่สุดครับ ต้องบอกว่าภาครัฐเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการยกระดับหรือขีดความสามารถของอุตสาหกรรมการก่อสร้าง เพราะว่าภาครัฐเองเป็นผู้ที่ลงทุนด้านการก่อสร้างที่เป็น stakeholder ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ สามารถกำหนดทิศทาง direction ของอุตสาหกรรมการก่อสร้างได้เลย เพราะงบประมาณมหาศาลของภาครัฐพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการลงทุนด้านการก่อสร้างมหาศาล ผมยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นหลาย ๆ คนอาจจะรู้จัก บิม ครับ หรือว่า Building Information Modeling ที่เป็นเทคโนโลยี สาม ดี ในการใช้ในการให้ข้อมูลต่าง ๆ ของอาคาร ที่สามารถที่จะลดเรื่องของความสูญเสียทางด้านของวัสดุต่าง ๆ ในเรื่องของระหว่างการก่อสร้างได้ ซึ่งในประเทศอังกฤษพูดกันตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ ตอนผมไปเรียนเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็พูดกันเรื่องนี้ครับ และเขาก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการให้ผู้ประกอบการผู้ประกอบการอังกฤษใช้ บิมภายในกี่เปอร์เซ็นต์ภายในปีไหนอะไรอย่างไง แล้วก็มีเรื่องของการจูงใจการผลักดันผ่านงบประมาณต่างๆของภาครัฐเกิดขึ้น ในขณะที่ไทยเพิ่งจะพูดถึงบิมไม่กี่ปี ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีนโยบายหรือมีเป้าหมายอะไรใดๆที่ชัดเจนเกิดขึ้นเลย ยังไม่รวมถึงเรื่องของนวัตกรรมการก่อสร้างต่างๆอย่างเครื่องจักรวัสดุต่างๆหรืออาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่สามารถผลักดันผ่านอุตสาหที่สามารถผลักดันผ่านเรื่องของการผลักดันงบประมาณของภาครัฐได้หรือการกำหนดใน ที โอ อาร์ ต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับท่านประธานรวมแม้กระทั่งเรื่องถึงเรื่องของการรับฟังผู้ประกอบการครับที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นรัฐบาลที่จะรับฟัง ผู้ประกอบการเลยว่าผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องใน stakeholder ของอุตสาหกรรมมีความคิดเห็นอย่างไรที่อยากจะพัฒนาตัวเองอย่างไรด้วยสาเหตุนี้ครับผมจึงขอเสนอญัตติด้วยวาจาในการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการในการศึกษามาตรฐานการก่อสร้างความปลอดภัยและการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบครับขอบคุณครับท่านประธาน